สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูแมวมาแล้วนะคะ นักเรียนจะพบกับคุณครู สอนวิชาสังคมศึกษาศาสนาวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ ในหัวข้อคนดีของชุมชนนะคะ เขาบอกว่าการอยู่ร่วมกันของคนไม่ว่า จะเป็นครอบครัวโรงเรียนหรือชุมชน จำเป็นต้องมีกฎระเบียบข้อตกลงและหน้าที่เพื่อให้เราสามารถอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้ วันนี้คุณครูจะสอนในหัวข้อแรกนะคะ ข้อตกลงของครอบครัว ครอบครัวประกอบไปด้วยพ่อแม่ลูก อาจมีกิจคนอื่นๆด้วย เมื่ออยู่ร่วมกันจึงต้องมีกำหนด ข้อตกลงหน้าที่เพื่อให้สมาชิกในครอบครัว ปฏิบัติตามและทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข เช่น ลูกต้องเชื่อฟัง พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ คือ เข้านอนตรงเวลา เมื่อตื่นนอนแล้วก็ต้องเก็บที่นอนให้เรียบร้อย รับประทานอาหารให้ตรงเวลา เมื่อทานเสร็จแล้วก็ต้องล้างถ้วยชามให้เรียบร้อย เลิกเรียนแล้วก็ต้องรีบกลับบ้านทำการบ้านและช่วยเหลืองานบ้าน อันนี้คือข้อตกลงของครอบครัว ต่อไปจะเป็นกฎระเบียบของโรงเรียน เมื่อนักเรียนไปโรงเรียน นักเรียนก็ต้องอยู่ร่วมกับนักเรียนคนอื่นๆ ดังนั้น แต่ละโรงเรียนจึงต้องกำหนดกฎระเบียบให้นักเรียนทุกคนปฏิบัติ ดังนี้เพื่อให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเช่น ตั้งใจเรียน ช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน ไม่ทำลายให้เกิดความเสียหาย ไปถึงโรงเรียน ก่อนเข้าแถวเคารพธงชาติ แต่งกายให้เรียบร้อย ถูกต้องตามกฎระเบียบของโรงเรียน ก่อนออกจากห้องเรียนขณะที่ครูทำการสอน นักเรียนต้องขออนุญาต เพื่อให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข อันนี้คือกฎระเบียบของโรงเรียน ต่อไปเป็นกฎระเบียบในการใช้สถานที่สาธารณะ สถานที่สาธารณะหมายถึงสถานที่ ที่เป็นสมบัติของส่วนรวม บุคคลทั่วไป มีสิทธิ์เข้าไปใช้ประโยชน์จากสถานที่นั้น ผู้ที่เข้าไปใช้ประโยชน์สถานที่สาธารณะจำเป็นต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของสถานที่หรือข้อบังคับของการใช้สถานที่เพื่อเกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยเช่น สถานที่โบราณสถาน ห้ามปีนห้ามปีนป่าย ห้ามถ่ายภาพที่ไม่เหมาะสม สาธารณสถานควรแต่งกายให้เรียบร้อย ให้เหมาะสม ถอดรองเท้าก่อนเข้าสาธารณสถาน อันนี้คือเป็นข้อตกลงกฎระเบียบ ในการใช้ การอยู่ร่วมกันนะคะ ต่อไปจะเป็นหน้าที่ ต้องปฏิบัติในชีวิตประจำวัน บุคคลต่างๆในชุมชน ล้วนมีหน้าที่ต้องปฏิบัติในชีวิตประจำวันตามบทบาทหน้าที่ของตนเองนักเรียนมีหน้าที่เรียนหนังสือเชื่อฟังคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียนครูอาจารย์มีหน้าที่สอนหนังสือให้กับศิษย์อบรมสั่งสอนศิษย์ให้เป็นคนดีของสังคมให้มีความรู้พ่อแม่มีหน้าที่เลี้ยงดูลูกอบรมสั่งสอนลูกให้เป็นคนดีและหารายได้มาใช้จ่ายในครอบครัว แพทย์มีหน้าที่ดูแลรักษาผู้เจ็บป่วยตำรวจมีหน้าที่ดูแลความสงบป้องกันปราบปรามจับกุมผู้ที่กระทำผิด อันนี้คือหน้าที่ต้องปฏิบัติในชีวิตประจำวันที่คุณครูพูดมาหมดนี้นะคะเป็นการปฏิบัติตนตามข้อตกลงกติกาและหน้าที่ต้องปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวัน นะคะนักเรียนทบทวนเนื้อหานี้เสร็จแล้วนะคะ ช่วงต่อไปครูให้นักเรียนทำใบงานนะคะ ใบงานอันนี้ในเรื่องของ การอยู่ร่วมกันนะคะ คำชี้แจง ให้นักเรียนอ่านสถานการณ์ที่กำหนดให้แล้วตอบคำถาม นักเรียนทำความเข้าใจกับเนื้อหาก่อนนะคะแล้วตอบคำถามนะคะ เนื้อหาที่ครูจะสอนในนี้นะคะจะเรื่องของการอยู่ร่วมกันนะคะ อ่านสถานการณ์ที่กำหนดให้แล้วตอบคำถาม ในเนื้อหานะคะบอกว่าเก่งเดินเล่นอยู่ในสวนสาธารณะของชุมชน ขณะที่กำลังเดินเล่นอยู่นั้นเขาเห็นดอกไม้สีสันสวยงาม เต็มไปหมดเก่งจึงคิดในใจว่าดีจัง เก็บดอกไม้ไปฝากคุณแม่ดีกว่าจากนั้นเขาจึงเด็ดดอกไม้ด้วยความเพลิดเพลินทันใดนั้น ก็มีเสียงบอกว่าหนูจ้าหนูจ้าหนูจะเด็ดดอกไม้ในสวนสาธารณะไม่ได้นะจ๊ะเก่งจึงหันไปพูดว่าทำไมจะเด็ดไม่ได้ครับดอกไม้เป็นของเจ้าของอันนี้คือ อันนี้คือเนื้อหาที่ครูให้เรียนอ่านและจะมาตอบคำถามในใบงานนะคะ ในใบงานจะมีตอบคำถามอยู่สองข้อให้เรียนอ่านแล้วตอบคำถามให้เสร็จนะคะในช่วงนี้คุณครูก็ ขอจบการ สอน บทเรียนออนไลน์เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ